สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาฝึกวันที่ในวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ I dag er det søndag 19. desember. I dag er det søndag 19. desember. วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 19 เดือนธันวาคม I morgen er det mandag. I morgen er det mandag. พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ I overmorgen er det tirsdag. I overmorgen er det tirsdag. แล้ววันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันอังคาร วันนี้ søndag นะคะ I dag. I går var det lørdag. I går var det lørdag. เมื่อวานเนี้ยมันเป็นวันเสาร์ ก็เป็นวันหยุดเหมือนกันนะคะ I forgårs var det fredag. I forgårs var det fredag. แล้ววันก่อนเนี้ยก็เป็นวันศุกร์ค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับวันอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันอัดเวนต์นะคะ เป็นวันอาทิตย์นะ เป็นช่วงอัดเวนต์ก็คือช่วงเวลาที่เรารอคอยให้ถึงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ถ้าใครอยู่กับครอบครัวที่มีคนนอชนะคะ ก็วันนี้เขาก็จะจุดเทียนเพิ่มเป็นอีกหนึ่งเล่มนะคะ ก็อย่าลืมดูตารางด้วยนะคะ ว่าจะจุดเทียนเป็นเล่มที่เท่าไหร่ เจอกันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ